อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ 12 พฤษภาคม 2568 พลังเวทมนตร์แท้จริงคือการสั่นสะเทือนร่วมกับเต้า กุญแจแห่งการตื่นรู้คือการสั่นสะเทือนร่วมกับเต้ายิ่งใหญ่ เนื้อหาของตอนที่ 1 ที่กล่าวว่า เต้าดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ ถูกขนานนามว่ามารดามหัศจรรย์ คือการรวมเอาความเป็นนิรันดร์และพลังสร้างสรรค์ของเต้าไว้ด้วยกัน โดยเปิดเผยสัจธรรมให้มนุษย์เข้าใจว่า แก่นแท้ของชีวิตคือการหมุนเวียนของพลังงาน และกุญแจแห่งการตื่นรู้คือการสั่นสะเทือนร่วมกับเต้ายิ่งใหญ่ 1. ชีวิตและความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเปลี่ยนรูปแบบ เต้าเต๋อจิงบทที่ 11 กล่าวว่า มีอำนวยความสะดวก ไม่มีก่อบทบาทนั่นเอง หมายความว่า ชีวิตมีทั้งหยินและหยาง มีรูปและไร้รูป ร่างกายที่มีรูปร่างเป็นเพียงพาหนะ แต่จิตวิญญาณที่ไร้รูป คือผู้คุมพวงมาลัย และความตายก็เป็นเพียงการกลับคืนสู่ต้นกำเนิดในอีกรูปแบบหนึ่ง เปรียบเสมือนโทรศัพท์ที่พังไป แต่ข้อมูลในคลาวด์ยังคงอยู่ฉันใด ร่างกายที่สูญสลายไป แต่พลังแห่งชีวิตยังคงไหลเวียนต่อไปฉันนั้น ดังนั้น อย่าวัดค่าชีวิตด้วยร่างกาย แต่จงใช้ปณิธานที่ตั้งไว้แต่เดิมของตน ไปตามหาแสงสว่างกันเถิด เมื่อหิมะกำลังละลาย ก็ไม่เคยถามมหาสมุทรว่าต้องไปทิศทางใด เพียงแต่ไหลไปตามสัญชาตญาณของตน เมื่อพบภูเขาก็เลี้ยว เมื่อเจอหุบเหวก็สะสมจนเอ่อล้น เมื่อไหลผ่านที่ราบก็แผ่ขยาย ในที่สุดจะกลับคืนสู่มหาสมุทรโดยไม่หลงทาง ความเป็นและความตาย มิเพียงเป็นแค่การเกิดและดับของร่างกาย แต่ยังหมายถึงการเริ่มต้นและสิ้นสุดของทุกเรื่องราวและเหตุการณ์ และการหมุนเวียนของกลางวันและกลางคืนคือวัฏจักร ดังนั้น การทำความเข้าใจกับความเป็นและความตาย จะต้องกุมหลักการให้แม่น และไม่ยึดติดกับวัตถุหรือชื่อเสียงที่ภายนอก เมื่อใดที่การรับรู้ของตนสอดคล้องกับเต้า เมื่อนั้นชีวิตได้ตื่นรู้แล้ว เมื่อการรับรู้ถูกต้อง ชีวิตจะไม่ดิ้นรนและต่อต้าน แต่จะบรรลุภารกิจของตนอย่างราบรื่นตามธรรมชาติ 2. ความเป็นเทพคือธาตุแท้ของตน ปาฏิหาริย์คือกฎธรรมชาติ ผู้คนมักจินตนาการว่า เทพเจ้ามีพลังเหนือมนุษย์ แต่แท้จริงแล้ว เทพแห่งหุบเขา เป็นเพียงพลังที่สอดคล้องกับกฎธรรมชาติที่เหนือกว่ามนุษย์ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเด็กตกอยู่ในอันตราย พลังอันเหลือเชื่อของผู้เป็นแม่จะพุ่งทะยานออกมา โดยไม่ต้องผ่านการฝึกฝนมาก่อน นี่คือพลังสัญชาตญาณที่ถูกขับเคลื่อนออกมาจากความรักของผู้เป็นแม่ที่มีต่อลูก ดังนั้น ความเป็นเทพก็คือธาตุแท้ของตน ที่จริงเราและเทพ ยืนอยู่บนเส้นทางเดียวกัน เพียงแต่อยู่กันคนละปลายทางเท่านั้นเอง เทพคือฉบับที่สมบูรณ์แบบของเรา และเราก็คือสภาวะเทพที่อยู่ในขั้นตอนของการเรียนรู้ ความจริง ปาฏิหาริย์คือความรู้ที่เรายังไม่เข้าใจในปัจจุบัน เหมือนคลื่นแม่เหล็กที่แผ่ไปทั่วจักรวาล เพียงแต่มนุษย์เพิ่งค้นพบมันเมื่อไม่นานมานี้ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น ต่อเมื่อจิตเรา ได้ปลดปล่อยอัตตาของตน และสั่นสะเทือน ร่วมกับเต้า เปรียบเหมือนเครื่องวิทยุ ที่ปรับคลื่นความถี่ตรงกัน จึงได้รับสัญญาณ ดังนั้นอย่าได้งมงายกับสิ่งภายนอก เพราะปาฏิหาริย์ไม่เคยอยู่เหนือกฎธรรมชาติ เพียงแต่ปาฏิหาริย์เกิดได้ เพราะสอดคล้องกับกฎธรรมชาติ ที่อยู่ระดับสูงกว่าเท่านั้นเอง จุดประสงค์ในการเรียนรู้เต้า ก็เพื่อการตื่นรู้ หากไร้การตื่นรู้ จะตามหาเต้าที่ใด ก็ไม่พบเจอ แต่เมื่อตื่นรู้แล้ว เต้าจะอยู่ตรงหน้า โดยไม่ต้องออกแรงตามหา เพราะ คำว่าเทพ ในเทพแห่งหุบเขา มิใช่รูปปั้นของร่างทวยเทพที่ตั้งอยู่บนหิ้ง แต่เป็นเต้า ที่อยู่ในจิตของตนต่างหาก เมื่อใด ที่จดจ่ออยู่ที่ภายใน จะพบว่า พลังเวทมนต์ที่แท้จริง ผุดออกมาจากจิตแท้ และการตื่นรู้ที่สูงสุด คือการสั่นสะเทือน ร่วมกับเต้า นั่นเอง อาจารย์เจ้าเมี่ยวกั๋ว